โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 4 เรามาทำความรู้จักกับหนึ่งในว่าที่แม่ชีน้อยของเรากันเลยครับ
หนูอยากบวชเพราะว่าหนูอยากทำบุญให้พ่อกับแม่แล้วก็คุณปู่ หนูรู้มาว่าถ้าเป็นแม่ชีน้อยต้องนั่งสมาธิค่ะ สวดมนต์ นิสัยที่ไม่ดีของหนูคือไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ไม่เชื่อฟังคุณครู หนูดื้อนิดหน่อยค่ะ หนูคิดว่าถ้าบวชแล้ว หนูจะดื้อน้อยลงค่ะ หนูอยากบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าขอบคุณที่เลี้ยงหนูตั้งแต่มาตั้งแต่เกิดแล้วก็หนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ